ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจง เจริญสติสร้างความระลึกรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกของตัวเรา ตามความเป็นจริงเราต้องพยายามน้อมเข้าไปสำรวจตั้งแต่ตื่นขึ้นมา นั่งตามสบายนะคุณโยมไม่ต้องพนมมือนั่งตามสบาย ฟังไปด้วย น้อมสำเหนียก สร้างความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา แม้แต่ลมหายใจ เราก็ไม่บังคับ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆก็เพื่อที่จะ หยุดความคิด ดับอารมณ์ต่างๆความรู้สึกสัมผัสของลมที่วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกก็จะเด่นชัด ความรู้สึกตัวนั่นแหละเขาเรียกว่าสติ ทำอย่างไรถึงจะให้รู้สึกให้ต่อเนื่อง แล้วก็เราต้องต้องสร้างความรู้สึกขึ้นมา แล้วก็พยายามสร้างให้ต่อเนื่อง ถ้าพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่พลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่จนกำลังความรู้ตัวตรงนี้เนี่ยมีมาก เราก็จะรู้เท่าทันจิต รู้เท่าทันความคิด เวลาจิตเกิด ความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันก็จะรู้ รู้ลักษณะของจิต ลึกลงไปรู้ลักษณะอาการของจิตเวลาเขาเกิดเขาก่อตัวเขาเริ่มก่อตัวอย่างไร เขาจะปรุงแต่งไปอย่างไรอันนี้สำหรับรู้ตัวจิตโดยตรง ส่วนอาการของขันธ์ห้าที่จะผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตนั้นเราก็ รู้พยายามสร้างความรู้สึกให้ให้รู้ให้ทัน แล้วเราเขาเขาก่อตัวอย่างไรเขาเกิดอย่างไรจิตของเราจะเคลื่อนเข้าไปรวมเอง ถ้าเรารู้ทันตรงนั้นปุ๊บเขาจะดีดตัว ก็จะแยกดีดออกจากอาการของความคิดตรงนั้นก็จะเห็นเป็นคนละส่วนกันจิตก็จะว่างกายก็จะเบา อาการของความคิดก็จะเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับนั่นแหละสภาวธรรม ความไม่เที่ยงของขันธ์ห้า อนิจจังทุกขังอนัตตาเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจิตของเราเข้าไปรวมเป็นตัวเดียวกัน จนเป็นสิ่งเดียวกัน จนเรารู้ว่าเราคิดเราทำ ทั้งที่จิตของเราเข้าไปรวมอยู่กับอาการของความคิดนั้นเป็นสิ่งเดียวกัน อันนี้เป็นจุดละเอียดที่สุด โมหะตัวโมหะตัวความหลง หลงเข้าไปยึดว่าเป็นความคิดของตัวเอง ยากถ้าเราไม่มีความเพียรที่ต่อเนื่อง กันจริงๆก็ยาก แล้วก็มี ศรัทธาสร้างตบะบารมีให้เต็มที่ บางคนก็รู้แล้วเห็นแล้วแต่ยังขาดการตามทำความเข้าใจ เขาก็ซึมเข้าไปหาเขาก็เข้าไปร่วมกันเหมือนเดิม เราต้องตามทำความเข้าใจให้ได้ละเอียดทุกเรื่อง ในชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ทุกคนก็มีจิตฝักใฝ่ในบุญกุศลกัน สร้างอานิสงส์สร้างบุญสร้างบารมีกัน อยู่ตลอดเวลา อย่าพากันเกียจคร้าน จงพากันขยันหมั่นเพียร ถ้าเรารู้จักวิธีดู รู้จักแก้ไขตัวเอง มีไม่มากที่จะดู รู้กาย รู้จิต รู้การกระทำ รู้สมมุติ รู้วิมุตติ รอบรู้ในโลก โลกภายนอก โลกธรรมแปด รอบรู้ในกองสังขารของตัวเราเอง รอบรู้ใน ทวารของเรา เขาทำหน้าที่อย่างไร รอบรู้ในดวงวิญญาณหรือว่าดวงจิตของเราทำหน้าที่อย่างไร เราต้องสร้างผู้รู้หรือว่าสร้างสตินี่แหละ เข้ามาสำรวจ เข้ามาตรวจตาดู สร้างบ่อยๆ น้อมเข้าไปดูอยู่บ่อยๆ บุคคลผู้รู้มีสติมีปัญญา เพียงแค่มองเห็นแนวทาง แล้วก็สร้างความรู้ตัว เข้าไปสำรวจตรวจตาดูตัวเรา ไม่ให้จิตของเราเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ให้จิตของเราเป็นทาสของกิเลส แม้แต่ความอยาก แม้แต่นิดเดียว ก็ไม่ให้เกิดขึ้นที่จิต ไม่ต้องไปเอาตัวใหญ่ๆ อยากมี อยากเป็น อยากไป อยากมา ดับความอยาก อยากไม่เอา อยากเอา อยากไม่เอา จิต ต้องหาความเป็นกลางของจิตให้เจอ สติไม่มีความระลึกรู้ตัวไม่มีเราต้องสร้างขึ้นมา จิตของเราไม่สงบ เราก็ต้องควบคุมให้สงบ จิตของเราหลงอะไร เราก็ต้องสังเกตดูรู้ให้จิตของเราคลาย คลายความหลง เราก็ทำความเข้าใจ เราก็ละกิเลส จากหยาบๆไปหาละเอียดมันมีอะไรบ้าง พวกมลทินต่างๆที่เป็นเครื่องกลางกั้นจิตของเราไม่ให้รับความสงบ จิตของเรามีความกำหนัดยินดีในราคะรูปรสกลิ่นเสียงหรือไม่ ขณะอยู่ปัจจุบันนี้แหละ จิตของเรามีความอาฆาตพยาบาท เราก็พยายามอโหสิกรรม ความระลึกรู้ตัวของเราพลั้งเผลอ เราก็พยายามเริ่มต้นขึ้นมาใหม่ ทำความเข้าใจให้เด่นชัด จิตของเรามีความฟุ้งซ่าน เราก็รู้จักดับฟุ้งซ่านเรื่องอะไร วิตกวิจารเรื่องอะไร เราก็รู้จักดับรู้จักแก้ จิตของเรามีความลังเลสงสัย ในสิ่งต่างๆ หรือว่าทิฏฐิความคิดที่มันผุดขึ้นมาโต้แย้งทำไปแล้วจะได้อะไรจะรู้อะไรจะเห็นอะไร สารพัดอย่างที่มันผุดขึ้นมาปรุง เราก็ต้องพยายามดับพยายามข่ม ช่วงใหม่ๆก็อาจจะอึดอัดการฝึกหัดปฏิบัติจิต เพราะว่าความเคยชินจิตของเรามันอิสระแบบโลกโลก ถ้าเรามาควบคุมเขาใหม่ๆเขาก็อึดอัด เขาก็หาทางหลีกเลี่ยงเหมือนกัน บางทีเขาก็หลอกตัวเอง จิตหลอกจิต ขันธ์ห้ามาหลอกจิต มันหลอกกันสลับซับซ้อน จิตนี้ก็แปลก ถ้าไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติจริงๆ ไม่ขัดเกลาจริงๆ ยากที่เขาจะคลาย ขนาดเขาแยกได้แล้ว เราทำความเข้าใจจนถ่องแท้แล้ว เขาก็ยังหาโอกาสที่จะมาหลอกกันจนได้ เพราะว่าจิตกับขันธ์ห้าเขาอยู่ด้วยกันมาไม่รู้กี่กับกี่กัน ไม่ใช่เฉพาะมาอยู่กันแค่วันสองวัน เราก็มายึดติดในกายเนื้ออีก ทำอย่างไรเราถึงจะเข้าใจในเรื่องอัตตาในเรื่องอนัตตา ถ้าเราแยกรูปแยกนามได้ ตามดูได้เราก็จะเข้าใจอัตตาอนัตตา เข้าใจเรื่องสมมุติ เข้าใจเรื่องวิมุตติ ก็จะมองเห็นทางทะลุปลุกโปร่งสัมมาทิฏฐิก็จะเปิดทางให้ กิเลสมีเท่าไหร่ก็ขัดเกลาออกให้มันหมด ทำความเข้าใจกับสมมุติกับวิมุตติมีมีให้เป็นทำให้เป็นเอาให้เป็น ไม่ใช่ว่า ทำด้วยทิฏฐิทำด้วยมานะทำด้วยอำนาจของกิเลส อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลาเสียดายโอกาส พูดน้อยนอนน้อยปฏิบัติให้มากๆทำความเข้าใจให้มากๆขณะที่เรายังมีกำลังอยู่ ถ้าเราหมดกำลังแล้ว เราก็จะทำอะไรไม่ได้ทั้งภายนอกสมมุติเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี เท่าที่จะทำได้ ทำเพื่อยังประโยชน์ของสมมุติให้เกิดประโยชน์ ส่วนทรัพย์ภายในเราก็พยายามสร้างทำให้มีให้เกิดขึ้น ไม่เสียทีเสียเที่ยว ที่ได้เกิดมา ไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีก็ต้องพยายามกันนะพาการขยันหมั่นเพียรกัน สภาพของหลวงพ่อก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยเหนื่อยลงทุกวันแล้ว สภาพกายก็เหนื่อยการเต้นของหัวใจมันก็เหนื่อย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มจะ ใกล้จุดจบของเขาแล้วแหละ ก็ต้องประคับประคองดูแลเขาไป จนถึงวาระสุดท้ายของเขานั่นแหละไม่รู้จะไปได้ถึงวันไหนก็ไม่รู้ ขณะที่ยังมีกำลังกายอยู่นี่ก็จะพยายามสร้างอานิสงส์พาญาติโยมสร้างให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันก็สร้างมาตลอดนั่นแหละทั้งภายนอกทั้งภายใน ภายในก็ทำข้างนอกก็สร้างเพื่อยังเกิดให้เกิดประโยชน์ต่อสมมุติต่อสังคมเท่าที่จะทำได้ ก็ให้พากันขยันหมั่นเพียรรู้จักช่วยกันรู้จักแก้ไข มีอะไรก็ ให้ช่วยกันทำเพื่อที่จะพวกเรานั้นได้รับความสงบได้รับความสุขคนอื่นมาก็ได้รับความสงบความสุข อย่าพากันเกียจคร้าน ให้พากัน ทำทุกสิ่งทุกอย่างหลวงพ่อก็ ดีใจภูมิใจด้วยที่ทุกคนก็ขยันหมั่นเพียรกันรู้จัก หน้าที่รู้จักรับผิดชอบ ไปอยู่ที่ไหนก็จะมีตั้งแต่ความสุขความเจริญ ไม่เป็นบุคคลที่เก้อเขินเป็นบุคคลที่ กล้าหาญ ในสิ่งที่ควรกล้า ละอายในสิ่งที่ควรละอายก็ต้องพยายามดำเนินกันต่อไปเอาล่ะวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอานะ